นะครับแยกไอเทมนะครับ คือเมื่อกี้ผมแยกไอเทมแล้วมันไม่ได้ เออ เศษของบางอย่างที่ได้จากไอเทมนะ คือเป็นของปลอมนะฮะ คือปกติผมจะแยกได้นะ เมื่อกี้ผมแยกอาวุธไปแล้วนะฮะ สำหรับตัวที่เรียนทักษะแยกอาวุธนะ แต่ไม่ได้ไอเทมสักชิ้นนะ ผมอยากจะมาลองดูว่า ถ้าผมจะแยกชุด หนึ่งร้อยยี่สิบ ชุดนี้นะฮะ ว่ามันจะได้ ไอเทมหรือเปล่านะฮะ ขอทดสอบนะ อ้าว ได้นะครับ ได้ก้อนลูกแก้วหมอกอัคคีนะ ได้สองก้อนนะฮะ แต่ทำไมตัวตัวนู้นไม่ได้ครับ ผมไม่เข้าใจอะ แล้วคลิกขวา ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้ คลิกขวาเพื่อใช้งาน คลิกอีกทีในหนังเสือกับวิญญาณที่เปี่ยมนะ เปี่ยมล้น ก็ได้เทมสองชิ้นนี้มานะฮะ หนังเสือเนี่ยในในคลังมีนะ และ วิญญาณเปี่ยมล้นนี่ไม่รู้ใช้ทำอะไรสักอย่าง นะ เอาเป็นว่าเราขอดูหน่อย หนังเสือนะฮะ โลหะบริสุทธิ์ โอ้โห ขอขาดตั้งหลายอย่าง จะลองผลิตดูแต่เมื่อกี้แยกเสือกไม่ได้ฮะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็ แล้วกันไปนะ สำหรับอาวุธผมก็แยกไม่ได้อะไรเลย ส่วนชุดก็แยกได้นะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะกับผม TheMr.Iseeyou ครับ บ๊ายบายครับผม